ครึ่งทางของการแข่งขันแล้ว ตอนนี้จีจียังไม่สามารถฝ่าการป้องกันของฮอโนมาได้ หรือจะมาได้เท่านี้กันนะ
จีจีเข้าพิษก่อน
แต่ว่าโอกาสมาแล้ว ขอผมตามให้ทันก่อนนะ
เธอฝืนตัวเองเกินไปแล้วนะอยากเริ่มเสียการยึดเกาะแล้วอ่ะต่อให้ตอนนี้เธอแซงได้ไม่นานพวกเขาก็แซงกลับมาได้อยู่ดี
คือผม เข้าใจแล้ว ผมมันขี้แพ้
ไม่ ในฐานะนักแข่งเธอห้ามถอดใจเด็ดขาดถ้าพลาดเธอก็ทำใหม่การมุ่งเป้าที่ชัยชนะจะทำให้เธอวิ่งได้ไกลขึ้น
เอ๊ ลุยเลยสู้เขา
สู้เขานะจีจี
ฮะ
นักแข่งจากทีมทวินดากอนใช้จังหวะที่คู่แข่งกำลังชุลมุนแซงขึ้นมาเป็นอันดับ1และ2แล้วครับ
ฉันจัดการเอง
การป้องกันของฮอโนนั้นไร้ที่ติแม้แต่ลีนเองก็ไม่สามารถทะลวงได้
ฉันไม่กลัวหรอกหลีกไปซะ
อะไรน่ะ
พระเจ้าลีนพุ่งเข้าชนฮอโนอย่างจังเลยครับนักแข่งที่ตามมาต้องหลบให้ดี
นี่แหละ
แซงไปแล้วจีจีใช้จังหวะที่คันหน้ากำลังหลบกันอยู่และแทรกผ่านขึ้นมาได้จนขึ้นเป็นอันดับที่2ครับ
ระหว่างฉันกับที่หนึ่งเหลือแค่อุปสรรคเดียวแล้ว
การพึ่งแต่โชคของมือใหม่ไม่มีวันชนะฉันได้หรอกนะ
นี่
หมอนี่ตื้อชะมัด
มาถึงรอบสุดท้ายแล้วครับจีจีขับจี้เซตมากกว่า5รอบแล้วหรือนักแข่งหน้าใหม่จะได้แชมป์ไปครองกัน
เจ้ามือใหม่ที่หนึ่งต้องเป็นของฉัน
ฉันไม่ยกให้นายหรอก แย่แล้วสิฉันอยู่เลนนอกนี่
หลีกทางไปซะ
จีจีสู้เขานะ
ไม่ต้องห่วงเราต้องเชื่อมั่นในตัวจีจี
ถ้ารักษาความเร็วไว้ฉันอาจพลาดจุดเบรกไปและหลุดสนามได้ทำไงดีใส่ให้สุดหรือว่าเราจะยอมเป็นแค่ที่สองเหรอ งั้นจะแข่งทำไมจะต้องสู้เพื่อที่หนึ่งเท่านั้นนั่นคือที่ของฉัน